สวัสดีครับนะครับผมพบกับผมปายนะครับจากช่อง ปายรีวิวไม่ขายฝันนะครับผมกับอยู่ในรายการปายรีวิวอะไรก็ได้นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาเดินชมงานผ้าไหมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับผมที่ว่าการปักธงชัยนะครับ ก็โอ้โห มีร้านขนมดังๆมากมายนะครับผมไม่ใช่แค่ร้านขนมนะครับ ร้านอาหารต่างๆนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผมนี่บอกเลยว่ามีของดีเยอะมากเลยนะครับสำหรับข้างใน นะครับผมมีป๊อปคอร์นด้วยนะครับผมนี่มี ไส้กรอกนะครับผม มีนมชานมเหนียวนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับผม นี่ นะครับบอกเลยว่าคนเยอะมากนะครับผม งานจะจัดขึ้นวันที่ 9 ถึงวันที่ 15 นะครับผม พี่น้องชาวไทยทั้งหลายนะครับที่ ขับรถผ่านโคราชนะครับผมอย่าลืมแวะมาที่ปักธงชัยนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ งาน ตัดสินนะครับผม รำวงประจำปีนะครับผม นี่ก็จะมีแต่ละตำบลนะครับผมของ ปักธงชัยนะครับผม มาแข่งกันนะครับผมมาแข่งประชันกัน นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับในรอบตัดสินนะครับผม นี่ นะครับผม โอ้คนเยอะมาก นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผม ถ้าผมตกหล่นตรงไหนนะครับผม หรืออยากดู EP 3 อีกนะครับผมก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ